สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่แชร์ไว้ในใจพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจทุกซอกทุกมุมของความสัมพันธ์ และวันนี้ค่ะ พี่จ๋าอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอ หรือกำลังเผชิญหน้าอยู่ นั่นก็คือ เมื่อความเชื่อใจถูกทำลาย เราจะให้อภัย หรือไปต่อดีคะ เป็นคำถามที่เจ็บปวด แต่จำเป็นต้องตอบเนาะ เคยไหมคะที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ ที่เราเคยเชื่อมั่น มันสั่นคลอนหรือพังทลายลงมาตรงหน้า เมื่อคนที่คุณรัก คนที่คุณไว้ใจที่สุด กลับทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ ความเชื่อใจที่เคยเป็นรากฐานสำคัญของทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อนสนิท หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว มันถูกทำให้แตกละเอียดจนยากจะประสานให้กลับมาเหมือนเดิม แล้วเราจะจัดการกับความรู้สึกเจ็บปวดนี้ยังไง วันนี้ค่ะ เราจะมานั่งคุยกันแบบลึกๆ เปิดใจถึงประเด็นนี้กันค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบว่า ให้อภัย หรือไปต่อ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า ความเชื่อใจมันมีความสำคัญขนาดไหนในชีวิตของเรา ลองจินตนาการถึงบ้านสักหลังนะคะ ถ้าบ้านไม่มีรากฐานที่แข็งแรง ต่อให้สร้างสวยงามแค่ไหน วันหนึ่งมันก็พร้อมจะพังลงมาได้ทุกเมื่อ ความเชื่อใจก็เปรียบเหมือนรากฐานของทุกความสัมพันธ์เลยค่ะ เมื่อเรามีความเชื่อใจ เราจะรู้สึกปลอดภัย กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องกังวล ว่าอีกฝ่ายจะหักหลัง จะพูดโกหก หรือจะทำร้ายความรู้สึกของเรา เรากล้าที่จะฝากหัวใจไว้กับเขา เพราะเรารู้ว่าเขาจะไม่ทำให้มันแตกสลาย และความรู้สึกปลอดภัยนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เติบโตงอกงามได้อย่างมั่นคง แต่พอความเชื่อใจมันถูกทำลายลง ไม่ว่าด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือเรื่องที่หนักหนาหาสัตว์ มันทิ้งรอยแผลที่ลึกเกินกว่าจะมองเห็นด้วยตาเปล่าในใจของเราเสมอค่ะ ทั้งความโกรธ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความเจ็บปวด และความสับสนปนเปกันไปหมดเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าความเชื่อใจในความสัมพันธ์ของเรา มันกำลังสั่นคลอน หรือถูกทำลายลงไปแล้ว ลองสังเกตสัญญาณเหล่านี้ดูนะคะ ความระแวงสงสัย คุณเริ่มตั้งคำถามในทุกการกระทำ คำพูด หรือแม้กระทั่งทุกๆก้าวของอีกฝ่าย ทั้งที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ความรู้สึกไม่มั่นคง คุณรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนพื้นที่ไม่มั่นคงตลอดเวลาในความสัมพันธ์นั้นๆ ไม่รู้จะฝากความรู้สึกไว้ตรงไหนดี การเก็บตัวและสร้างกำแพง คุณอาจจะเริ่มไม่อยากพูดคุย หรือแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะเปิดใจ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ทั้งของคุณและของอีกฝ่าย คุณอาจจะซึมลง เครียดมากขึ้น หรืออีกฝ่ายอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า ความเจ็บปวดที่ฝังใจ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น มันก็ยังทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดและทรมานอยู่เสมอค่ะ ผลกระทบของการทำลายความเชื่อใจ มันไม่ได้ส่งผลแค่ตัวเราคนเดียวนะคะ แต่มันส่งผลถึงโครงสร้างทั้งหมดของความสัมพันธ์ทำให้เกิดความห่างเหิน ความไม่เข้าใจ และบางครั้งก็นำไปสู่การยุติความสัมพันธ์ในที่สุดค่ะ มาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องนี้แล้วค่ะ ให้อภัย หรือไปต่อ เป็นสองทางเลือกที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่เมื่อเจอแล้วเราต้องตัดสินใจค่ะ ทางเลือกที่หนึ่ง การให้อภัย หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัย คือการลืมเรื่องราวแย่ๆไปทั้งหมด หรือการที่เรายอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายทำ แต่จริงๆ แล้วการให้อภัย คือการที่เราปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด ความโกรธแค้น และความรู้สึกด้านลบที่อีกฝ่ายสร้างขึ้นมาให้เราค่ะ มันคือการที่เราเลือกที่จะไม่แบกรับภาระทางอารมณ์นั้นไว้กับตัวอีกต่อไป เพื่อให้เราได้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ และเบาสบายค่ะ คำถามสำคัญที่คุณต้องถามตัวเองก่อนตัดสินใจให้อภัยก็คือ เราพร้อมที่จะปล่อยวางความเจ็บปวดนี้ไหม เราอยากจะปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทางอารมณ์นี้จริง ๆ ใช่ไหม อีกฝ่ายแสดงความสำนึกผิดอย่างจริงใจ และพร้อมที่จะพยายามแก้ไขสิ่งที่ทำลงไปไหม ความสัมพันธ์นี้มีคุณค่ามากพอที่เราจะลองฟื้นฟูมันไหม เรายังคงรักและอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้หรือเปล่า ข้อควรระวังนะคะ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเราต้องให้โอกาสซ้ำๆ จนตัวเองต้องเจ็บซ้ำๆนะคะ การให้อภัยคือการให้โอกาสตัวเองได้หายใจ ไม่ใช่การเปิดโอกาสให้คนอื่นมาทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ ทางเลือกที่สอง การไปต่อ move on ถ้าการให้อภัยมันยากเกินไป หรือความสัมพันธ์นั้นมันเป็นพิษต่อจิตใจคุณมากเกินกว่าจะรับไหว การเลือกที่จะไปต่อ หรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำลายความเชื่อใจ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไรเลยนะคะ บางครั้งการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำลายความเชื่อใจ ก็คือการที่เราได้มอบความรักและคุณค่าอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวเอง เพื่อให้เราได้ไปเริ่มต้นใหม่ในที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย และมีคุณค่าในทางที่ถูกต้องค่ะ คำถามสำคัญที่คุณต้องถามตัวเองก่อนตัดสินใจไปต่อก็คือ ความสัมพันธ์นี้ยังคงทำให้เรามีความสุขอยู่หรือเปล่า หรือมันมีแต่ความทุกข์และความเจ็บปวด เรายังคงเติบโตและเป็นตัวของตัวเองได้ในความสัมพันธ์นี้อยู่หรือเปล่า การอยู่ต่อมันจะทำร้ายเรามากขึ้นกว่านี้ไหม ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะตัดสินใจเลือกทางไหน ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูความสัมพันธ์ หรือการไปต่อเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิม สิ่งหนึ่งที่พี่จ๋าอยากให้ทุกคนจำไว้เสมอนะคะ คือคุณมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าความเชื่อใจจะถูกทำลายไปกี่ครั้ง หรือจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดมากแค่ไหน ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง และรู้ว่าคุณคู่ควรกับความรัก และความสัมพันธ์ที่ดี ที่เต็มไปด้วยความเคารพและความเชื่อใจซึ่งกันและกันค่ะสำหรับคุณผู้ฟังคนไหนที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้อยู่ พี่จ๋าเป็นกำลังใจให้นะคะ การเยียวยาจิตใจต้องใช้เวลาค่ะ อย่าเร่งรัดตัวเอง อย่ากดดันตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คืออย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างที่คุณไว้ใจ หรือผู้เชี่ยวชาญถ้าคุณรู้สึกว่ารับมือกับความเจ็บปวดนี้ไม่ไหวจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้พี่จ๋าต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบแชร์ไว้ในใจพอดแคสต์และคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก และถ้าเห็นว่าเรื่องนี้อาจช่วยใครสักคนได้ ก็ช่วยกดแชร์ให้คนที่คุณรัก หรือคนที่กำลังต้องการฟังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะทุกยอดติดตามและยอดแชร์ คือกำลังใจสำคัญที่ทำให้พี่จ๋ามีแรงทำสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ